ทวงบัลลังก์กระชากวัย 39 ปี บีน้ำทิพย์ อวดหุ่นเอาใจไฮโซฟลุคตกเป็นข่าวนางเอกดังแย่งสามีคนอื่น ทวงบัลลังก์บีน้ำทิพย์จงรัชตะวิบูลย์นางเอกตัวแม่กลับมาอีกครั้ง บีกล่าวว่าการพลิกมาเล่นบทดีบทร้ายปกติทำประจำแล้วค่ะ เล่นสองเรื่องควบทั้งดีและร้ายก็ไม่งงกับบท บีสามารถเล่นได้แยกแยะบทได้ แต่ถ้าถามว่าชอบบทไหนที่สุด เล่นมาเยอะก็ชอบทั้งหมด ทั้งดีและร้าย แต่บทต้องมีมิติ ตัวละครกลมๆ ไม่ร้าย แบบไม่มีเหตุผลและไม่ดีเหมือนผ้าขาว และคิดว่าบทแบบนั้นในยุคนี้มันไม่ค่อยมีแล้วค่ะ เพราะมันไม่ค่อยจริงค่ะ เป็นมาหมดแล้วทั้งนางแบบ นักร้อง ดารา ชอบงานอะไรมากที่สุด และยังอยากเป็นอะไรอีกไหม บีเล่าว่าบีทำมาหมดทุกด้านแล้ว ก็ยืนยันว่าชอบการแสดงสุด เพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่ลึกสุดเล่นยังไงให้คนดูเชื่อและชอบว่าเราเป็นตัวนั้นจริงๆ สถานะหัวใจของสาวบีน้ำทิพย์จัดว่าเป็นสาวสวยโรยเสน่ห์ มีหนุ่มๆยื่นใบสมัครจีบแน่นๆ จนกระทั่งปีก่อนบีถูกโฟกัสเรื่องความรักอีกครั้งหลังโพสต์ภาพควงหนุ่มปริศนาเที่ยวทะเล ทำให้หลายๆคนสวมวิญญาณเป็นนักสืบโคนันกันเป็นแถว อยากรู้หนุ่มรู้ใจเป็นใครกันหนอ จนกระทั่งตกเป็นข่าวลือกระฉ่อน เป็นนางเอกดังแย่งสามีคนอื่น ที่หลายๆคนพุ่งเป้ามาที่เธอ ทำให้ไฮโซฟลุค ชลักษณ์ชีวะเกษมสุขออกมาเคลียร์ดราม่า ยืนยันนอนยันตนเองได้เลิกรากับภรรยาไปนานแล้ว ก่อนเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับนางเอกสาว ส่วนบีเปิดไทม์ไลน์ของตนเองกับการเจอฟลุคชลักษณ์เช่นกัน เป็นการฟาดกลับบรรดาขาเมาได้ชะงักกับเส้นทางความรักของบีน้ำทิพย์ นับว่าเป็นสาวจริงจังกับความรักสุดๆ แถมคบใครคบนาน ถึงแม้จะมีเหตุทำให้ต้องเลิกรากันไปบ้าง แทบไม่เห็นเธอเฮิร์ตออกสื่อ คง keepลุคสาวมั่นสาย strong พร้อมเริ่มต้นใหม่ เพียงแต่ระยะหลังๆสาวบีไม่ค่อยเปิดปากถึงความรักมากนัก เนื่องจากบีเป็นคนไม่ค่อยโปรโมทหรือพูดเกี่ยวกับความรักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ เพราะคิดเสมอว่าให้เรื่องงานกับเรื่องความรักแยกกัน เรื่องส่วนตัวไม่ควรมายุ่งกับเรื่องงาน และบีก็ไม่ชอบตอนเวลาเป็นแฟนกับใคร แล้วพอเลิกกันต้องมาเล่าให้คนฟังอีก คิดว่ามันตลกดี คิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคนมากกว่า จะคบจะเลิกมันก็เป็นเรื่องของเราค่ะ แล้วก็คิดว่าในยุคโซเชียลบางเรื่องมันเยอะเกิน คนวิพากษ์วิจารณ์กันแบบไม่แคร์ใคร แล้วทำไมเราต้องแคร์ เพราะฉะนั้นเราไม่ให้คนเหล่านั้นมาแตะต้องตั้งแต่แรกดีกว่า ใช้ชีวิตให้มีความสุขพอ ได้ทำงานที่อยากทำ